สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 1 เดือนเมษายน อย่าลืมในส่วนของตัวบริการ Signal ทองคำสกุลเงินนะครับ ใครสนใจเข้าไปดูรีวิวได้ที่ Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปา ห้องซิก BP อาจารย์พี่บีเป็นห้องซิกที่มีการเทรดสดชนข่าว TPSL ชัดเจนอัตรา win rate เกินกว่า 80% VT Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 50 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับผม
ประสบการณ์บางอย่าง คุณคือผู้กำหนด ให้อิสระกับทุกความรู้สึกที่เหนือกว่า
สวัสดีนักลงทุนครับ สถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้ดูเหมือนว่าตลาดจะตกอยู่ในสถานะแบบผสมนะครับ โดยในส่วนของตัว US ดอลลาร์และ EUR ยังคงอยู่ใกล้ชิดติดกันครับ เห็นได้ชัดเลยว่าตลาดนั้นยังไม่ได้มีการเลือกหน้านะครับ สกุลเงินสินทรัพย์ปลอดภัยอย่าง JPY และ CHF ก็มีการปรับตัวอ่อนค่าสู่บริเวณที่ท้ายของตาราง หลังจากในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เนี่ยมีการปรับตัวอ่อนค่า แต่ปัจจุบันก็ได้เริ่มทยอยฟื้นตัวแล้วนะครับ ก็สร้างแรงกดดันให้กับสกุลเงินเยนอีกทีหนึ่ง เรามาดูการเคลื่อนไหวของตัวตลาดสหรัฐในช่วงของคืนที่ผ่านมากันสักนิดหนึ่งนะครับนักทุน ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับปรับตัวปิดลบไปที่ 0.26% S&P 500 ปรับตัวปิดบวก 0.36% ขณะที่ NASDAQ นะครับปิดบวกเยอะที่สุด 1.54% ครับผมโดยในส่วนของตัวดัชนีดาวโจนส์นะครับปิดลบในช่วงของคืนที่ผ่านมาเนี่ยได้รับแรงกดดันจากการปรับตัวอ่อนค่าลงของหุ้นกลุ่มพลังงาน และกลุ่มธนาคารครับอย่างไรก็ตามดัชนี S&P 500 และ NASDAQ สามารถปิดตัวในแดนบวกได้เนื่องจากแรงซื้อหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีครับขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับในช่วงของคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการออกมาแถลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานนะครับในส่วนของตัวสัญญาต่างๆ ว่าจะก่อสร้างอะไรอย่างไรบ้าง โดยประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยได้เน้นย้ำอย่างยิ่งเลยนะครับว่าการก่อสร้างอะไรต่างๆ นานานี้เนี่ยจะต้องเป็นเฉพาะบริษัทสัญชาติอเมริกันเท่านั้น เพราะเขาจะสร้างงานให้กับชาวอเมริกันครับ จะไม่มีในส่วนของตัวชาวต่างชาติเข้ามาร่วมลงทุนแต่อย่างใด พร้อมทั้งได้กล่าวบอกไว้นะครับว่าในเรื่องของการขึ้นภาษีเนี่ยตัวเนี้ย ไม่ควรที่จะมีการ complain ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นความจำเป็นนะครับที่รัฐเนี่ยจะต้องมีการระดมเงินทุนตรงนี้ แล้วในวันนี้ครับทุกท่าน 10 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทย ประธานาธิบดีโจไบเดนจะทำการแถลงต่ออีกหนึ่งรอบครับ ก็ต้องถือว่า เป็นอีกหนึ่งอีเวนต์สำคัญแล้วกันที่ต้องจับตาดูครับ แต่ถ้าถามว่าจะมีผลกระทบต่อตลาดมากไหมนะครับ ก็แน่นอนว่าตลาดค่อนข้างที่จะ price in นะครับ absorb กับข่าวดังกล่าวกันไปเกือบจะทั้งหมดแล้วล่ะ ตัวนี้นะครับ เรามาดูการเคลื่อนไหวของ ทองคำกันบ้างดีกว่าครับทุกท่านเรียกได้ว่าโอ้โหหลายๆ คนเนี่ยตามแทบไม่ทันเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อคืนนี้มีข่าวอะไรหรือเปล่าก็ต้องแจ้งตามตรงว่าอาจจะไม่ได้มีในส่วนของตัวข่าวลบๆ ที่เข้ามาหนุนทองคำอย่างชัดเจนนะครับ แต่มันเป็นการที่ว่าตัวของนักลงทุนเนี่ยเขาเข้าไปแห่ซื้อทองคำเพื่อชดเชยการ short sell ในช่วงสิ้นไตรมาสครับ เมื่อวานนี้วันที่ 31 มกราคมเป็นวันสิ้นไตรมาสแรกพอดีเลยทุกท่าน หลังจากนั้นนะครับทองคำเนี่ยก็เลยมีการช้อนซื้อกลับขึ้นไปครับทุกท่าน โดยในส่วนของตัวรายละเอียดนะครับที่สำนักข่าวได้แจ้งเอาไว้เนี่ยเขาบอกว่านักลงทุนเข้าซื้อทองคำเพื่อชดเชยการทำ short sell นอกจากนี้การอ่อนค่าของสกุลเงิน US ดอลลาร์ยังเป็นปัจจัยบวกต่อตลาดทองคำอีกด้วย เนื่องจากทำให้สัญญาทองคำซึ่งกำหนดราคาเป็นสกุลเงิน US ดอลลาร์สหรัฐนั้นมีราคาถูกลงและมีความน่าดึงดูดมากขึ้นสำหรับนักลงทุนที่ถือครองสกุลอื่นๆนะครับโดยทั้งนี้นะครับดัชนีดอลลาร์เนี่ยซึ่งเป็นดัชนีวัดความเคลื่อนไหวของตัวสกุลเงิน US ดอลลาร์เมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักทั้ง 6 สกุลเงินในตะกร้านะครับมีการปรับตัวอ่อนค่า 0.09% สู่ระดับ 93.2 ในช่วงของคืนที่ผ่านมาครับอย่างไรก็ตามข้อมูลเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของสหรัฐอเมริกานะครับส่งผลให้ตลาดทองคำเนี่ยถูกกดดันในระหว่างวันโดย Automatic Data นะครับ Processing Inc. หรือว่า ADP นะฮะก็คือตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนครับทุกท่านของสหรัฐเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับ 517,000 ตำแหน่งในเดือนมีนาคมนะฮะซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดนับตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2563 แต่ก็ยังต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้นะครับที่ระดับ 525,000 ตำแหน่งด้วยกันครับผมและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดนะครับสวัสดีครับ